โอ้ shit oh my god นี่อ้าว
เออ เฮ้ย
โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แต่เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็กลับมาเอาชีวิตรอดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะพร้อมกับเกมเมอร์โกดกันนั่นเอง
อ
เกมเมอร์โกด
ี วู
ซึ่งจริงแล้วนะฮะพวกเราสองคนเนี่ยเคยเล่นไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่านั้นอ่ะ
ครับผม ไปแล้ว
มันคือหนึ่งหัวใจเว้ยแต่ว่ารอบนี้น่ะมันมาในรูปแบบของครึ่งหัวใจฮะคุณผู้ชม
อืม โอ้ ครึ่งหัวใจว่ะ
ใช่เรียกง่ายว่ามึงแค่ตกลงไปจากที่สูงปุ๊บมึงก็ตายได้เลย
ใช่ไม่นะ RIP เลย
ทุกอย่างแม่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะเล่นการสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พวกเรา2คนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองและตอนนี้นะฮะพวกเรา 2คนนะฮะก็มีบัญชี
ใช่แล้ว ครับ
TikTok กันแล้วนะฮะสามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เลยนะครับเฮ้ยว่าแต่ว่าทำไมแมนชั่นเป็นอย่างนั้นมากด
อี ใช่แล้วครับผม
ไฟไหม้วะ
อ้าว เอ้าแมนชั่นไฟไหม้เอ้า
ซึ่งวันนี้นะคุณผู้ชมพวกเราสองคนอยู่ในพื้นที่
เรียบร้อย
locate ที่เขาเรียกว่าอะไรนะโกดเป็นพื้นที่ที่ถูกลืม <laughs> มันคือแมนชั่นในเกม
พื้นที่ถูกลืม ใช่ครับผม
Minecraft นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโอ้
ได้แล้ว
what the fuck ไอ้โกดข้างในไฟแม่งไหม้วะ
โอ้โหหาย เดี๋ยวมันไหม้ไงวะไหม้ไงอ่ะ
โอ้โหไอ้โกดมันก็
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้ my god เฮ้ย
ปรากฏการณ์ใหม่ครับผมไฟไหม้
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยแสดงว่าวันนี้เรามีอะไรทำสนุกสนุกแล้วว่าโกแต่ว่าการที่เราจะไปได้เนี่ยคือเราก็ต้องค่อยๆปราณีตนะฮะคุณผู้ชมไม่งั้น
แล้ว ปานีด้วยนะ
ใช่
ค่อยๆปานี
คือไม่งั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะตายได้เลยนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยเข้าใจไหมเข้าใจไหมเดี๋ยวก่อนนะไอ้โกดมึงหลบไปได้ไหมฮัลโหลโอเค
เออ อ๋อ ลงก่อน โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเรามา
มันไหม้ยังไงวะน่ะงงมากเลยอ่ะ
น่าจะโดนเศษลาวานะดูจากทรงแล้วนะฮะเอ้ยไอ้กดปะกัวปะกัวปะกัวโป๊ะโป๊ะ
โอ้ สงสารว่ะ โอ้ <chuckles>
ถึงเราจะมีครึ่งหัวใจนะฮะแต่ว่าเราก็เล่าร้อนเหลือเกินนะฮะไอ้กล่องเชนพวกนี้นี่มันมีของหรือเปล่าวะโกด
โอ้ กลัวจัด โอ้โห เฮ้ยเออนั่นดิ
รู้สึกว่าผมเริ่มสงสัยแล้วนะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดมันมีของก็เป็นอะไรที่น่าโดมากๆเลยนะฮะเฮ้ยด้านล่างแม่งมีแมงมุมเดินไปเดินมาด้วยป่ะโกดเฮ้ยแม่งโคตรน่ากลัว
โอ้โห อันตรายจังวะ
มันน่ากลัวจริงเว้ยเฮ้ยโอเค เรามาด้านนี้ดีกว่าเว้ยเกมมากดเรามาด้านนี้กันดีกว่า
โอเคไปทีละ
เดี๋ยว
จุดดีกว่า
เราไปที่จุดละฮะคุณผู้ชมนี่ เฮ้ยกดเฮ้ยกดเดี๋ยวกูจะ on tour มึงขึ้นไปชั้น3ที่ว่างเปล่า
เอาไม้ไปดีกว่า ว่า โอ้โห
ชั้น3ที่ไม่มีชั้น3เขาเรียกว่าเพลงใหม่ของกัสโนวาคุณผู้ชมชั้น3ที่ไม่มีชั้น3
<laughs> ไม่นะ เออ โอ้โหดูเส้นทางดิน่ากลัวมากเลยอะ
เอ้ยก ดมึงเห็นดอกไม้ลอยได้ตรงนั้นไหมเพื่อน
โอ้ ว้าว
What the fuck เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะโกดมึงว่าในกล่องเชนนี้มันมีอะไรวะ
โหนั่นแหละ อ่ะ
เราสามารถที่จะหาไม้แถวนี้ได้ไหมเอ้ยเนี่ยได้อยู่
ลองหาดิ เนี่ยแถวเนี้ยขุดนะ นี่ขุดไม้นี่
เราต้องค่อยๆนะครับผู้ชมเราต้องค่อยๆปราณีตนะฮะโอเคเอ้ยได้แล้วเราพยายามที่จะเก็บไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูปนะโกนะมันจะได้แบบง่ายๆเข้าใจปะ
ขัดหลังเลย อุ้ย เฮ้ย เอ้า
มันจะก็ได้ใจง่ายๆโอเคแล้วก็กึบมา เอ้ยกดดี ไหนดูสิอู
โอ้
้ โคตรแจ๋วโคตรแจ๋วเก็บมาเฮ้ยแสดงว่าวันนี้เราได้
ชุดเกาะ
quest ใหม่แล้วว่ะโกดเราจะต้อง
เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างมันมีอะไรอ่ะตรงนั้นน่ะกล่องเต็มเลยน่ะ
ไหน
โลกกล่องเนี่ยกล่องเนี้ยกล่องเนี้ย
เนี่ยกล่องหึ่มเลยนะน่ะ
เออ
ไหนลงไป
กล่องพึ่มแล้วก็กล่องนี้ด้วยอยู่ใน
เอ้ยถ้างั้นเรากระโดดลงน้ำดีไหมโกดมันจะ easy ไหมถ้ากระโดดลงน้ำมานะถึงดิเนี่ย
ได้ถึงปะวะ อ๋อคิดว่าไกล
จอ
เอ
<laughs> ได้อยู่
อนี่แหละ easy ไปเช็คดิ
มาคุณผู้ชมไหนเช็คดิเราลองค่อยๆไล่เช็คนะโอ้เกลือ
โอ้โห โอ้โห เรือ จะบอกว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้
น่าจะไม่มี
my god เกลือเขาเรียกว่าเกลือยกแผงเลยคุณผู้ชม
เรียบร้อยคุณลงมาเพื่อเกลือเท่านั้นแหละจบเลย
แล้วคือประเด็นว่าเราลงมาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะสู้กับ monster ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะนี่มันเกลือทุกกล่องเลยดิโกสจริงดิ
ครับผม ใช่แล้วไม่คือไม่มีอะไรเลยเออเอา
จริงจังมั้ยเนี่ยเอ้ย เกลือจริงดิไอ้แล้วกล่องบนเนี้ยโกสกล่องบนเนี้ยกล่องบนเนี้ยเดี๋ยวมึงลองเปิดดิกล่องบนเนี้ยลองเปิดดิคือเนื่องจากว่ากล่องนี้นะมันเป็นกล่องเดียวนะผู้ชมที่วางอยู่นะฮะก็เกิดโกสลองเปิดดิลองเปิดดิเปิดในกล่องนั้นมันจะมีอะไรเนอะเพื่อนลองดูดิลองดูดิลองดูดิมีอะไรปะมีอะไรปะ
ไปแล้ว กล่องโมเนี่ยนะ เออ นะไปหนึ่ง ครับ อุ้ยมีแค่นิดเดียวไม่เยอะ
อ๋อเฮ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยนะฮะคุณผู้ชมไอ้โกก็ได้เหล็กนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเหล็กที่มันมีเนี่ยมันก็พร้อมที่จะ
ไปแล้ว
craft เป็นอุปกรณ์ได้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวอย่างงี้โกเดี๋ยวกูจะพลีชีพนะโดยการที่จะให้โต๊ะ
ว่าไง
craft มึงแล้วมึงก็เอาชุดเกราะเอาไปใส่นะเพราะว่าไอ้โกเนี่ยมันมีดาบนะฮะคุณผู้ชมส่วนผมไม่มีอะไรเลย
อ๋อ ดาบอ๋อเราสามารถทำนี่ได้ด้วยว่ะเออ
ใช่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 เดี๋ยวขอ on tour สักหน่อยนึงนะคุณผู้ชมว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างเฮ้ยจริงๆเราก็สามารถจะดับไฟได้นะเว้ยโกถ้าเกิดเราช่วยเขาอะนะ
ใช่ดับได้เราได้
เฮ้ยแม่งมีกรงด้วยว่ะโกด
โอ้แต่ ว้าว
แม่งมีคุกด้วยว่ะโคตรน่ากลัว
เสียงซอมบี้อยู่ไหนวะน่ากลัวเลย
นี่ว่าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม คือเพิ่งรู้เนี่ยคุณผู้ชมว่าแมนชั่นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยคือมันจะมีคุกด้วยนะฮะมันมีคุกในตัวด้วยเว้ยโกดเนี่ยมาดูดิคือแบบมันมีคุกในตัวด้วยนะฮะคือถ้าเกิดเราเปิดกูคิดว่า
ไหนวะ อุ้ยใช่เหรอ เฮ้ย
monster พวกนี้มันน่าจะออกมาได้นะโกดเฮ้ยมึงเปิดดิ
อันนี้ เอาไหนอะมันไม่ออกอ่ะ
นี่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 หรือว่าเราต้องไปหลอกล่อครับคุณผู้ชมไหนเราหลอกล่อสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเอ้ยกดมาแล้วกดมาแล้วกดมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเพื่อนมาแล้วตีมันไกลๆตีมันไกลๆตีมันไกลๆ
<chuckles> นี่ไงนี่ไง
นี่แน่นี่แน่เอ้ยสี่สี่สี่ด้านในนี้ไม่มีอะไรนะฮะคุณผู้ชมเน
นี่ไง นี่อะไรบอยเกียร์ กู ไม่มีอะไรเลยอะ
ไหนกดลองเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวข้างในมันมีอะไรเพิ่มเติมเปล่าวะไหนดูสิ
ไม่มีอะไร ไม่น่ามีอะดูละ
ใช่เหรอโอ้ shit oh my god นี่อ้าวอ้าว
เออ เฮ้ย
เราเจอ skeleton นะคุณผู้ชมชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โห
เฮ้ยไอ้ กดหนีไปแล้ว ผมถามไอ้โกดว่าข้างในนั้นมีอะไรไหมไอ้โกดบอกว่าไม่มีอะไรนะคุณผู้ชมแต่สักพักนึงตัวเขียวมันออกมาได้ไงวะโกดฮะ
เมื่อกี้ ไปไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้โกดมันเหลี่ยมใส่เรานะฮะคุณผู้ชม
เดี๋ยวบ้าเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลยอยู่ๆก็
เอ้ยอย่างน้อยขอนี่ลงอุปกรณ์สักหน่อยไอ้โกดมึงมี
จะละ
พวกอาวุธไหมเพื่อนอยากได้อาวุธมากๆเลยอ่ะฮะ
มี ดาบแค่นี้ดาบ
มีแต่ดาบเหรอโอ้โห
อืม
ทำไมมึงแม่งกระปุบในรูปแบบนี้วะนึกว่าจะมีแบบ
ไม่มี
pickaxe สักหน่อยอะนะคุณผู้ชมนะคือแบบว่าพร้อมที่จะ
บอก ไม่ได้เยอะ
พอที่จะ drop ให้เราเลยประมาณนี้นะฮะนี่มันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมโคตรแย่
โหมันไม่เจออะไรเลย
โอเคเดี๋ยวก่อนนะวางก่อนถ้างั้นเดี๋ยวผมเอา pickaxe ไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่น่าจะมีมั้งเพื่อนมึงไปตะโกนหาใครไว้นะฮัลโหล
สวัสดีครับ ใครอยู่ไหม โห เออแม่ง
มึงไปตะโกนหาใครไว้นะแล้วเกิดมันโผล่มาจริงนี่เราวิ่งหนีกันไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ชมแล้วยิ่งเรา
มาตุ้มกันเลย แม่ง ฝูง skeleton เดินเดินมาอุ้ย
อ้าว What the fuck นี่คุณไม่ทำอะไร คุณไม่ทำอะไรผิดเลนอะทำไมไม่ไปโจมตีคนที่มีชุดเกราะวะ
มันมาจากไหนเมื่อกี้
เอ้ากูตายรอบสองอ๋อเกือบตายเกือบตายเมื่อกี้มัน
โอ้โห
อยู่ๆมันก็ drop มาเฉยเลยว่ะเพื่อน
โถเอ้
โอ้ my god เฮ้ยอยู่ๆมันเกิดขึ้นมาได้ไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่ว่า
ย งงเลยเมื่อกี้งงกันหมดเลยโอ้
หูยัง ไอ้ไหนโกดกลับมาดิโกดกลับมาก่อนดิเพื่อนโกดกลับมาก่อนโกด โกดกลับมากลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนโกดกลับมาก่อนกลับมาโกดดูตัวกู
เลือดไม่ลดอ่ะ เลือดไม่ลด โอ้เป็นไรอ่ะ
ไหนมึงกด F5 ดิมึงเห็นตัวเองไหมโกดมึงลองกด F5 ดิว่ามันตัวมึงเป็นยังไง
มา เป็นด้วยเหรอเป็นเลย
อยู่ๆคือตัวเราเนี่ยหลังจากเรากด F5 ปุ๊บอะตัวกูเหมือนกำลังจะตายไปกดแต่ว่ามันไม่ตายมึงเข้าใจปะเพลงใหม่ของแกสโนวาเว้ยจะตายแต่เหมือนไม่ตาย
เออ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 โอเค
เอาเป็นว่าสงสัยไอ้โก๊ตมาอาจจะไม่เห็นนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้โก๊ตน่ะมาดูคลิปผมแล้วกันนะฮะคือตัวกูเหมือนแบบกูเด้งๆเหมือนกำลังจะตายเพื่อนแต่ว่ากูไม่ตายมึงเข้าใจปะมันเป็นอะไรที่แบบว่างงมากๆเลยนะฮะด้านล่างนั้นมีอะไรไหมเพื่อนด้านล่างนี้มีอะไร
อะไรวะ โอเคโอเค อืม เมื่อกี้โอ้โดนคู่เลยตุ้มอ้าว
เฮ้ยเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วนี่หาเหล็กสักหน่อยหาเหล็กสักหน่อยโอเค
ไม่ อะไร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  ดวงสวยสวยครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้โก๊ตมันหนีเราแล้วก็อาจจะไปเสก creeper เนี่ยมาระเบิดผมก็เป็นไปได้นะครับคุณผู้ชม
ไม่ยืน มองอะไรอย่างแล้วก็ตุ่มระเบิดเลย
มันมีความเป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่ไอ้โก๊ตอาจจะไปเสกตัว
ยืน
creeper แล้วก็มาระเบิดใส่ตัวผมเลยประมาณนี้นะฮะ
ยืนอยู่ดีแล้วอยู่ดีเสียงระเบิดมาตุ้มอ้าว
มัน ไอ้โก๊ตนี่มันร้ายจริงๆเลยคุณผู้ชมเราไม่สามารถที่จะเชื่อถือมันได้นะฮะเดี๋ยวกันนะ
อะไรวะเนี่ย
โอเค
กุมขมับเลย
กุมขมับเลยทำไมมึงไม่ทำตัวให้เป็นประโยชน์ว่าเกรมเมื่อโก๊ตแบบอย่างเช่นมึงไปเก็บลงเก็บแร่อะไรประมาณเนี้ยนะโอ้
เออกุมขมับเลย เก็บแร่
my god โอ้ god แล้วเจอซอมบี้เยอะแยะมากมายแก่กองเลยเพื่อนนี่เน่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 
อะไรเหรอ ดีมาก เออดูเป็นกำลังใจให้ออยดู
บวกบอ บวกบอนี่เน่
เป็นกำลังใจให้ออย
ประเด็นคือว่ามึงมีดาบเหล็กแต่ว่ามึงให้กูเอาดาบหินสู้กับมันว่างั้น
เออใช่สู้บ้าง
ไอ้สู้มันมันสู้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 มันนี่เน่นี่เน่เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราสองคนเนี่ยเจออะไรที่มัน
เออ โบโบ เอ้ยเอ้ยมีสองเว้ย
easy แบบนี้น่ะคือมันก็ easy แหละคุณผู้ชมถ้าเกิดสมมุติว่าเจอ
แต่ว่า
skeleton เนี่ยคือพวกเราสองคนก็วิ่งป่าลาบ
<laughs> อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ถ้าเกิดเป็นพวกนั้นมันก็ต้องอันตรายอยู่แล้วนะเพื่อนนะด้วยความที่ว่าผมเนี่ยใส่ไอ้ภาพแสงเงานะผู้ชมทำให้มันสว่างตลอดเวลามันเลยไม่เห็นไงว่าตรงนี้นะมันมืดมากขนาดไหนก็ใจป่ะเกมเมอร์โกดโอ้โถ
ดู อ๋อ อืม โอเค
โอเคเฮ้ยด้านหน้าเฮ้ยซอมบี้
เออ มาแล้ว
พันธมิตรเอ้ยเอาว่ะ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 นี่แน่นี่แน่
เออ เออเออ่
นี่แน นี่แน่
สวย
easy easy เอ้ยมี creeper มาเพื่อน
โอ้ creeper ไม่
เฮ้ย creeper เยอะจังวะโอ้โห
โอ้ไม่
มี monster อีก2 creeper อีก 1คุณผู้ชม
โอ้โห โอ้โห
วิ่งดีกว่าตอนนี้ณจุดๆนี้เราวิ่งดีกว่าเอ้ยแต่ว่าอาหารเราไม่ลดเลยว่ะโกดโคตรเท่อะทำไมมันเท่อย่างงี้วะเอ้ยโอเค
แน่นอน
เดี๋ยวผมจะทำการ craft อุปกรณ์นะฮะนี่อย่างน้อยกูก็มีรองเท้าว่ะโกด
เหนื่อย เออดีดีดีครับรองเท้าดีมีไว้ใช้
อย่างน้อยก็มีรองเท้าเอ้ยทำไมได้ยินเสียง
ใส่
monster อีกแล้ววะเพื่อน
เออเอาอีกขโมยเนี่ยเอาแล้ว
เนี่ยเอาว่ะนี่แน่นี่แน่แสดงว่าที่กูตายนี่อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้
เนี่ย
monster นะฮะคุณผู้ชมมันมาจากป่าประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ
อ๋อเออ น่าใช่เลย
น่ากลัวนะกูนะเฮ้ยกูเจอ skeleton โอ้โห
โอ้ไม่ไปแล้ว
skeleton 2 ตัววะโกด
ไม่ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
มึงเห็นไหมนะ
โอ้ไม่เอาไม่เอา
skeleton 2 ตัวว่ะน่ากลัวชิบเป่งเลยคุณผู้ชม
เอาขึ้นมาเลยให้ขึ้นมาเลย
เอ้ยเอาป่ะเอ้ยแต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยคือพวกเราสองคนใจเกินร้อยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวผมสองคนจะเข้าไปบวกแบบ
ไป
easy easy คือถ้าเกิดเราเดินไปโง่ๆอย่างเงี้ยมึงว่าเราจะตายป่ะโกดไหนดูดิเดี๋ยวเราจะตายป่ะไม่เอ้ยเอ้า
ดูดู ดู
ไอ้โกดมันเรียกว่า one shot one kill
ไม่
ไอ้โกดมี monster อยู่ตรงหน้ามึงเยอะมากโกด
อย่ามา
Oh my god
ไม่
oh my god oh my god oh my god โอ้โห
เอาแต่
ตายรอบสองแล้วนะโกด
ไม่
โอเคครับผู้ชมดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะพวกเราสองคนน่าจะเอาชีวิตเราก็ไม่รอดจริงๆนะถ้าเกิดเรามีเครื่องหัวใจในรูปแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมก็ชอบเราสองคนนะฮะก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
เออเล่นยาก
subscribe เอ้ยกด skeleton กด skeleton
เออ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยไอ้กดเอา skeleton เอา skeleton เอา skeleton ให้ตายเอา skeleton ตายขอตัวเดียวขอตัวเดียวขอตัวเดียวตัวเดียวนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอาว่ะไม่ตีไม่โดน
โอ้โอ้
ไอ้กด skeleton รู้ skeleton เอา skeleton ให้ตายเร็วเร็วเร็ว
เอา โอ้ เดี๋ยว
ในเมื่อเกมมากดไร้ประโยชน์นะฮะคุณผู้ชมเราจะนี่เนี่ยเอาว่ะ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 นี่นะเอา
เอา ดู
skeleton โอเคฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ฆ่า skeleton เสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เออ เออ ผม โอ้ยเป็นจะตายแล้วนะไม่ไหวละ
โอเคเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด
ผม
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ใช่แล้วครับผม สวัสดีครับ